สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถสองระบบนะคะ คุณลูกค้าปรับรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะ คุณลูกค้าเป็นคันนี้นี่เองนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดรอบรถและภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ขายดีเป็นระดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก E CNG นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ถึงห้าพัน เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่สาม สองห้าสาม นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ด้วยแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าเป็นกระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ขอบตรงนี้นะคะ จะเป็นยางสีดำแท้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก E นะคะ CNG แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก E CNG ได้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่นภาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้โทนสีครีมนะคะ ทูโทนภายในนะคะ จะเป็นสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้สองคู่หน้านะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในของเขานะคะ ก็จะมีความกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในสะอาดนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้โทนสีครีมนะคะ คุณลูกค้า two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเบาะหนังนะคะ ดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ สี่ถึงห้าพัน เท่านั้นนะคะ รายละเอียดรอบรถและภายในรถนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมตั้งขายกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียด ภายในที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตรงนี้นะคะจะเป็นติดแก๊สนะคะ ซี เอ็น จี แท้จากโรงงานนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ พอสมควรนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะ คุณลูกค้ามาดูอุปกรณ์กันบ้างนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยนะคะ คุณลูกค้าขีดข่วนแต่ใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์นะคะ แบตเตอรี่ค้าใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้นะคะจากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลยืมนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ คุณลูกค้ารับประกันนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ซีลเดิมยางเดิมทุกอย่างแท้จากโรงงานเลยนะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะถูกใจกับคุณลูกค้าไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก E C N G ได้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะจองเพียงแค่ สองพัน บาทนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะใช้แก๊สก็ได้นะคะใช้น้ำมันก็ได้นะคะประหยัดกันทั้งสองอย่างนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถนะคะติดต่อพิงได้เลยนะคะคุณลูกค้าเบอร์พิงนะคะศูนย์แปดสองนะคะเจ็ดศูนย์สี่สามสองห้าสามนะคะคุณลูกค้าสำหรับเพชรยนต์นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะคุณลูกค้าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะสามารถออกได้นะคะเพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing เท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะมีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะติดต่อพิงมาได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะศูนย์แปดสองนะคะเจ็ดศูนย์สี่สามสองห้าสามนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วพิงจะมาอัปเดตรถเข้ามาคันไหนนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ